ลมโชยพัดโบยรวงข้าวสีทองนั่งมองยามเช้าคิดถึงเรื่องราวพระคริสต์ทรงว่า พระเยซูทรงสอนว่า ฝูงชนที่บนโลกาเหมือนข้าวในนาที่ทรงห่วงใย รวงทองเมื่อมองเต็มทุ่ง หาใครเก็บใส่ในยุง รวงโรยระทุ่งสุดแสนเสียดาย พระเยซูคำครวญมองไม่ฝูงชนล่วงหล่นเลยไป ขาดคนสนใจคอยเฝ้าอุ้มชู เมืองทอง พระปองคอยท่า ไว้รอเก็บข้าวในนาเมื่อถึงเวลาเกี่ยวปลายฤดู แม้ ผู้ใดได้ยินเสียงกู พระองค์จะทรงเฝ้าดูคอยเคาะประตูร้องเรียกที่ใจคริสตชนทุกคนรู้ว่า พระองค์จะเสด็จมา ดังคำสัญญาที่พระทรงให้ สิ้น ฤดูครั้งใด ข้าวที่จะเก็บเอาไว้ จะเผาด้วยไฟข้าวลีบล่วงโรยคริสตชนทุกคน รู้ ว่า พระองค์จะเสด็จมา ดังคำสัญญาที่พระทรงให้ สิ้น ฤดู ครั้งใด ข้าวที่จะเก็บเอาไว้ จะเผาด้วยไฟข้าวลีบล่วงโร ย
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้าขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่พระคำของพระองค์ได้มาส่องสว่างกับเราตรัสกับเราเป็นดั่งตะเกียงเป็นโคม ที่เป็นแสงสว่างส่องย่างเท้าท่ามกลางยุคที่มืดมิดท่ามกลางแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความ ตกต่ำฝ่ายแผ่นดินโลกฝ่ายผีมารนะครับขอบพระคุณพระเจ้า เราได้ พูดถึงการพิพากษาใน ครอบครัวของพระเจ้าใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ พระคำของพระองค์นะได้เปิดเผยให้กับเรามองเห็นนะครับว่า ถึงเวลาแล้วที่การพิพากษาจะต้องเริ่มต้นที่บ้านหรือครอบครัวของพระเจ้าก่อน นะครับ ดังนั้นเองขอบพระคุณพระเจ้านะพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในเช้าวันนี้พระคำของพระองค์นะครับ ใน1เปโตรบทที่1ข้อที่15ถึง17นะครับได้บอกกับเราว่าแต่พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไรพวกท่านเองก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น เพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่าพวกท่าน จงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราเองบริสุทธิ์ และถ้าพวกท่านร้องเรียกพระองค์ว่าพระบิดาผู้ทรงพิพากษาอย่างไม่มีอคติตามการกระทำของแต่ละคนพวกท่านก็จงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรง ในเวลาที่พวกท่านอยู่ในโลกนี้เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายฮะ ในวันนี้ฮะให้เรา ได้มีประสบการณ์ที่ พระองค์เปิดเผยให้เรามองเห็นในการพิพากษาใน1เปโตรบทที่1ข้อที่17นะฮะ ซึ่ง พระบิดานะครับผู้ทรง เป็นผู้ที่กระทำให้สำเร็จลุล่วงนะครับในการที่ การพิพากษาใน เวลานี้นะครับล้วนแล้วแต่ ตั้งแต่การดำเนินมาตั้งแต่ปฐมกาลเนี่ยการพิพากษาก็เริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้าในบ้านของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่อดัม นะครับถูกพระองค์ทรง พิพากษาให้ออกจาก นะครับแผ่นดินอุดมสมบูรณ์นะครับแผ่นดินที่ พระองค์เรียกว่า เป็นแผ่นดินที่พระองค์ทรงกระทำให้มีทุกอย่าง นะครับ ที่เป็นสวนเอเดนนะฮะเต็มไปด้วยต้นไม้แห่งชีวิตนะครับตอนนั้นก็ถูกขับไล่ออกไป เพราะมนุษย์ตกต่ำนะครับก็หลงกลมารซาตานซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับซึ่งสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามไว้แต่ดังนั้นเองพระองค์ก็จัดเตรียมทางออกไว้ให้แก่เราทั้งหลายนะครับแต่ในด้านการพิพากษาการตีสอนการสั่งสอนของพระองค์ นะครับก็ยังคงดำเนินไป นะครับท่ามกลางพลภัยของพระเจ้า นะครับซึ่งเป็นการพิพากษาในแต่ละวันนะเป็นการพิพากษาในปัจจุบันแต่ละวันนะซึ่งพระเจ้าทรงใช้การจัดแจงจัดการนะครับแล้วก็สำหรับบุตรทั้งหลายของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง ปกครองนะพระองค์ปกครองพระองค์จึงต้อง มีขอบเขต ของด้านฝ่ายวิญญาณ จึงมี สิ่งที่เป็น เรื่องของหลักการของการปกครองของพระองค์ นะครับก็เหมือนในบ้านของเรานะครับก็มีครอบครัวนะครับเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็มีการแก้ไขปัญหา นั่นเองพระบิดาของเราก็ ให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่บังเกิดใหม่ ก็เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงเรียกเรามาให้ดำเนินชีวิตในครอบครัวอันบริสุทธิ์ นะครับเหมือนในพระคำ1เปโตรบทที่1ข้อที่15ถึง17ได้บอกว่าแต่พระองค์ทรงเป็นผู้เรียก พวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไรพวกท่านก็ จงเป็นผู้บริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น ทุกด้านนะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าโดย มี ชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างที่พระองค์ผู้เรียกเราบริสุทธิ์นั้น นะครับในฐานะที่ พระองค์ทรงเป็น บุตรที่บริสุทธิ์ ในฐานะของเราก็คือบุตรที่บริสุทธิ์เราควรดำเนินชีวิตที่มีการประพฤติ นะครับเป็นการประพฤติที่บริสุทธิ์ นะครับมิฉะนั้นนะฮะในการที่ปกครองในการครอบครองนะของพระองค์เนี่ย นะพระเจ้าก็ คือพระบิดาเนี่ย พระองค์ก็กลายเป็นผู้พิพากษาที่จัดการ นะครับในความไม่บริสุทธิ์ของเรา พระองค์ก็จะได้ ขนาบเราในสิ่งต่างๆที่เราไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นเองขอบพระคุณพระเจ้าที่เรา มีการ เรียนรู้พระคำในเรื่องนี้นะเพราะว่า พระองค์ทรงเรียกเราพระองค์ผู้นั้นบริสุทธิ์จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากเหลือเกินนะใครเห็นก็กลัวความบริสุทธิ์ แม้เราจะเป็นคนบริสุทธิ์ได้มันก็เป็นสิ่งที่ยากในด้านฝ่ายวิญญาณ นะแต่ด้านการกระทำก็ยิ่งยากไปใหญ่อีก แต่ดังนั้นเองก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ กระทำให้เราบริสุทธิ์ นะครับกระทำให้เราบริสุทธิ์ไม่ใช่เราไปกระทำเอง เพราะว่าเราเองต้องพึ่งพาพระองค์ นะดังนั้นเองการที่พิพากษาการที่ตีสอนนะครับในการที่พระองค์ทรงปกครองในวันนี้นะครับทุกอย่างนะก็ล้วนเป็นสิ่งที่พระองค์เนี่ย เริ่มต้น ที่ครอบครัวของพระเจ้าเริ่มต้นที่บ้านของพระเจ้าเริ่มต้นที่พวกเราทั้งหลาย นะครับผู้คนทั้งหลายที่เป็นถูกเรียกว่าบุตรของพระเจ้าในวันนี้ นะครับพร้อมสิทธิอำนาจนะครับที่สยบศัตรูผีมารซาตานอำนาจแห่งการสาปแช่ง แต่ก็พร้อมไปด้วยการที่พระองค์ทรงดูแล นะครับและก็เลี้ยงดู สั่งสอนนะครับในด้านพระวิญญาณในการดำเนินชีวิต นะครับให้บริสุทธิ์พระเจ้าก็ทรงเป็นผู้พิพากษาผู้นี้ นะครับภายใต้อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ นะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ย สิ่งนี้ก็สอดคล้องกับการปกครอง นะครับของพระองค์ดังนั้นเองในยุคนี้นะ พี่น้องทั้งหลาย คนของพระเจ้าทั้งหลายลูกของพระเจ้าทั้งหลายนะครับเราเองอยู่ในภายใต้การพิพากษาของแต่ละวัน นะครับแต่ละเดือนแต่ละปี ทุกวันกับพระเจ้านะครับเราอยู่ภายใต้การพิพากษาของพระองค์ นะครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายเราเองเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ที่ พระเจ้าทรงนำเรานะครับ ให้เป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ เราถูกเรียกว่าเอเคเซียก็คือถูกแบ่งแยกไว้ให้กับพระเจ้าเพื่อนมัสการพระเจ้า หมายถึงว่าคริสตจักรนะครับเอเชียคือคริสตจักร นะครับก็คือถูกแบ่งแยกไว้เป็นของบริสุทธิ์สำหรับพระเจ้าในการ ประพฤติทั้งหลายทุกอย่าง นะครับไว้ถวายแด่พระเจ้าของเรานะครับในการที่จะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ พื้นฐานในเรื่องตรงนี้นะฮะก็คือการที่เราเองได้รับการบังเกิดใหม่ นะครับ ซึ่งก็มีชีวิตใหม่โดยมีชีวิตแห่งอาทิตย์ก่อนๆนะได้พูดถึงยีนอาณาจักร นะครับก็คือ เรามียีน เรามีโลหิตเรามีเลือดเรามีเชื้อสายของพระองค์ในการที่เป็นผู้บริสุทธิ์ พระองค์ให้เราบังเกิดใหม่ร่วมกันกับการเป็นขึ้นของพระเยซูคริสต์เจ้าเราตายร่วมกันกับพระองค์ในด้านฝ่ายวิญญาณเราก็เป็นขึ้นนะผ่านการบัพติศมานะครับและเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระองค์ต้องการให้เรามา ก่อกำเนิดชีวิตใหม่ แล้วก็ มีการ ที่ดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์นะครับตัวของเราเองนะครับ เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ นะครับจำเป็นต้อง <laughs> บริสุทธิ์ นี่ไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องทางภายนอกนะ ไม่ใช่เรื่องแค่ว่าใส่เสื้อผ้านะ เอเมนครับถ้าใส่เสื้อผ้าก็ดูดีบริสุทธิ์ ดูดีรู้จักกาลเทศะดูดีรู้จัก สุภาพใส่ชุดสุภาพโอเคดูเหมือนบริสุทธิ์ แต่ว่าในด้านภายในด้วยนะครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะสิ่งที่ออกมาจากข้างในก็คือใจเนี่ยล้วนสำแดงออกภายนอก นะครับใจอย่างไรคนก็จะพูดอย่างนั้นใช่ไหมนะครับนี่คือสวมใส่ข้างในแล้วก็ข้างนอกก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ นี่คือทัศนคตินะครับที่นะเป็นเรื่องของที่ไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้านะหรือการสวมใส่ หรือว่าการที่แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าแต่ว่าทัศนคติเหล่านี้ ก็คือจำเป็นจะต้องเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ทั้งสิ้น ฉะนั้นเองเราทั้งหลายเนี่ยภายนอก ก็เรื่องภายนอกก็อาจจะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ มากเกินไป บางครั้งก็สิ่งที่เราเป็นนิสัยของเรามันมีด้านภายนอกสำแดงออกมาของเราทั้งตัวของเราก็ควรที่จะเป็นสิ่งที่สำแดง ภายในก็บริสุทธิ์ภายนอกก็บริสุทธิ์นะครับเรื่องนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เพื่อให้เราทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับพร้อมกับการประพฤตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับในท่ามกลาง สายตานะครับของผู้คน นะครับและการประพฤติทั้งหลายเหล่านี้ของเรา นะครับเกี่ยวกับการเป็นพลไพร่ของพระเจ้านะครับ แล้วก็คือเป็น วิสุทธิชนหรือคริสตชนของพระองค์นะครับก็คือเป็นผู้ที่ถูกแบ่งแยกไว้ให้กับพระองค์ เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ในฐานะว่าพระบิดาของเราที่ทรงเรียกเราเป็นผู้บริสุทธิ์นำเราเข้าบังเกิดใหม่ นะครับเข้าสู่ครอบครัว นะครับของพระองค์นะครับและพระบิดาผู้นี้ก็ แยกเรา นะครับให้บริสุทธิ์พร้อมกันกับพี่น้องทั้งหลาย นะครับ นี่คือพระทัยของพระองค์นะในฐานะที่เราเป็นบุตรที่ บริสุทธิ์เป็นของพระองค์เป็นชนชาติที่ถูกแบ่งแยกไว้ให้กับพระเจ้า เพื่อนมัสการพระองค์เราควรที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในการประพฤติที่บริสุทธิ์ นะครับให้การดำเนินชีวิตภายในของเราชีวิตของเรานิสัยของเรา นะเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ขอบพระคุณพระเจ้านี่คือ สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ก็ทรงตีสอนเรานะ พระองค์ตีสอนเรานะครับ ซึ่ง เราเองเพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะ รับส่วนในความบริสุทธิ์ด้วย นะครับเหมือนในฮีบรูบทที่12เนี่ยนะครับข้อที่9ถึง10นะฮะแต่ว่าการพิพากษาของพระองค์เนี่ยก็เป็นไปตาม การงานแห่งการประพฤติของเราด้วย นะครับ ก็คือโดยพระองค์เป็นผู้ที่ปราศจากการที่เป็นผู้ที่ลำเอียง นะครับขอบพระคุณพระเจ้า ในพระคัมภีร์ฮีบรูในบทที่12ข้อที่9ถึง10เนี่ยได้ย้ำเตือนเรา นะครับเพราะว่าเราเรียกพระองค์ว่าพระบิดาเนี่ยของเราเนี่ย เราก็ควรที่ยำเกรงพระองค์นะครับซึ่งในฐานะที่เป็นผู้พิพากษา ที่ พิพากษาตามการกระทำของแต่ละคน นะครับในการดำเนินชีวิตที่ยำเกรงของเราเราก็ สามารถที่จะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ ขอบพระคุณพระองค์นะที่ใน1เปโตรบทที่1ข้อที่17เนี่ย ทูตเปโตรก็คือท่านเองไม่ได้กล่าวถึงการพิพากษาในเวลาสุดท้ายที่ มนุษย์นะครับที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้านะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าแต่เรื่องนี้ก็ท่านเอง ก็ได้กล่าวถึงข้อที่ก็คือข้อพิพากษาในแต่ละวัน นะครับ ในแต่ละวันพี่น้องทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยในการปกครองของพระเจ้าเนี่ยในโลกนี้ นะครับใน ท่ามกลาง พลภัยครับหลายหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็ ยังคิดว่าพระเจ้าเนี่ยทรง มีพระคุณแต่ก็ผมคงเต็มไปด้วยความรัก นะครับแต่ว่านี่คือการพิพากษาของพระเจ้าที่มีต่อครอบครัว ของพระองค์นะครับในบทที่4ข้อที่17แล้วก็ใน1เปโตรบทที่4ข้อ17ก็กล่าวนะครับด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่การพิพากษา นะครับจะต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้านะ ถ้าเริ่มต้นที่เราปลายทางของคนที่ไม่เชื่อฟัง ข่าวประเสริฐนะครับจะเป็นอย่างไรนี่คือหนังสือเล่มนี้ก็คือแสดงเห็นถึงการที่พระเจ้าทรงปกครอง นะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนของพระองค์ นะครับคนที่พระองค์ทรงเลือกสรร นะครับแล้วการทนทุกข์ที่ เราทั้งหลายเผชิญไม่ว่าจะเป็นการถูกข่มเหง นะครับทูตเปโตรก็ได้พูดถึงการถูกข่มเหงก็คือ เป็นส่วนที่ สื่อกลางที่ใช้ในการพิพากษา คนเหล่านั้นนะในเวลา ในหนังสือท่านเปโตรได้เขียนนะครับเพื่อจะ ได้รับการตีสอนคนทั้งหลายที่เป็นพลภัยของพระองค์ที่ติดตามพระองค์ได้รับการตีสอนโดยการ เสมือนกับการชำระให้เขาบริสุทธิ์นะครับแล้วก็แบ่งแยกไว้ให้ พระองค์แล้วก็ให้เขาเป็นผู้ที่ แยกออกจากโลกที่เต็มไปด้วยการตกต่ำของฝ่ายผีมาร ดังนั้นเองเพื่อที่จะ ไม่มีชะตาชีวิตที่อย่างเดียวกันกับคนที่ไม่เชื่อ พระเจ้าก็ช่วยเรานะให้เราเป็นผู้ที่แบ่งแยกไว้เป็นของพระองค์นะครับเหมือนชื่อว่าคริสตจักรก็แปลว่าเอ็กเคเซียในภาษากรีกนะครับก็คือแบ่งแยกไว้ให้กับพระเจ้านมัสการพระเจ้าเป็นของพระเจ้า ดังนั้นการพิพากษาเนี่ย นะก็มีการตีสอน มีการตีสอน นะครับจึงมีการเริ่มต้นในครอบครัวของพระเจ้าก่อน แล้วก็มีการพิพากษา นะครับเพื่อที่จะ ตีสอนสิ่งนี้ก็คือ หลายคนก็ไม่ได้นำมาพูดนะครับ อาจจะ พูดได้ยากนะเรื่องนี้แต่ว่าเราต้อง มีการ เรียนรู้ว่าการตีสอนไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งแต่พระองค์ทรงกระทำไปเรื่อยๆจนสำเร็จลุล่วงในเวลาที่พระองค์ทรงเสด็จมา นั่นเองบ้านของพระองค์ครอบครัวของพระองค์ นะครับ ซึ่งก็คือคริสตจักรของพระองค์เนี่ย ซึ่งประกอบไปด้วยคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซู นะครับและพระเจ้าก็ทรงเริ่มทำการงานแห่งการปกครองของพระองค์ นะครับพระองค์ก็ เริ่มต้นพิพากษาตีสอนคนในครอบครัวของพระองค์นะครับซึ่งมี คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์อยู่เสมอคือเราทั้งหลายนะครับเพื่อพระองค์จะมีฐานะที่ เข้มแข็งในการพิพากษา คนทั้งหลายที่ไม่เชื่อ นะครับคนที่ไม่เชื่อใน ข่าวประเสริฐนั้นก็จะ ได้รับความ หนักแน่นเพราะว่าเราถูกพิพากษาก่อน นะครับเราถูกจัดการจากพระเจ้า เพื่อเราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสิ้นเชิง นะครับเพราะนี่คือ เป็นการที่พระองค์ทรงทำให้ ศัตรูของพระองค์หรือคนที่ไม่เชื่อที่เป็นกบฏต่อการปกครองของพระองค์เนี่ยไม่ยอมรับการปกครองของพระองค์เนี่ย ต่อไปก็คือในอาณาจักรนะครับของพระองค์เนี่ย นะครับ ก็คือในจักรวาลของพระองค์บัดนี้เวลานี้เนี่ย เรื่องนี้ก็คือมีเพื่อที่จะ พระองค์จะ ก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์บนแผ่นดินโลกนี้ นะครับซึ่งก็คือเป็นเรื่องราวที่ได้กล่าวไว้ในจดหมายทั้งสองฉบับของ ท่านเปโตรนะครับขอบพระคุณพระเจ้าสิ่งที่กล่าวไว้ใน1เปโตรเนี่ย บทที่1ข้อ17ก็คือการพิพากษาในแต่ละวันในการปกครอง ของพระเจ้าในโลกนี้นะครับก็คือการพิพากษาที่ได้มีการดำเนินไป และเกี่ยวข้องกับคนของพระเจ้าก่อนนะครับขอบพระคุณพระเจ้านั่นเองการพิพากษาในแต่ละวันของพระเจ้า ไม่ได้ดำเนินต่อ คนบาป ที่ตกต่ำ นะครับ แต่ดำเนินอยู่บนตัวของเราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระเจ้า นั่นเองก็คือเรานะครับที่จำเป็นจะต้องนะครับมองเห็นในความสำคัญที่พระองค์ทรงต้องการให้เราบริสุทธิ์ นะครับพระองค์ควบคุมเราพระองค์ต้องการให้ครอบครัวเราชีวิตของเราเป็นเหมือนชีวิตอยู่ในท่ามกลางสวรรค์มีใจบริสุทธิ์ความคิดที่บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าที่ถูกเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะฮะ ผู้ที่ ต่อต้านคำสอนที่มาจากพระคำเนี่ย นะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะกล่าวนะว่าเรื่องนี้ หลาย คนทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าเขาอยู่ในพระคุณ นะเขาอยู่ในพระคุณ เขาอาจจะ มีการปฏิเสธในการที่พูดมาทั้งหมดนี้ นะครับ ซึ่ง พระคุณก็คือ ต้องถูกพิพากษาเท่านั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะว่าเขาอาจจะถกเถียงเราว่า ทำไมพระองค์มาพิพากษา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทูตเปโตรพูดไว้ไม่มีผิด นะครับท่านได้บรรยายถึงการที่คนของพระเจ้าต้องบริสุทธิ์ไงในเหมือนในพระคำวันนี้1 เปโตรบทที่1ข้อ15ถึง17เลยฮะแต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไรพวกท่านเองก็จงบริสุทธิ์เป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น เพราะมีคำเขียนไว้ว่าแล้วว่าพวกท่านจะเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะว่าเราเองบริสุทธิ์และถ้าพวกท่านร้องเรียกพระองค์ว่าพระบิดาผู้ทรงพิพากษาอย่างไม่มีอคติตามการกระทำของแต่ละคน พวกท่านก็จงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงในเวลาที่พวกท่านอยู่บนโลกนี้ นี่เห็นไหมครับพระทัยปรารถนาของพระเจ้า นะครับพระองค์ปรารถนาให้เราบริสุทธิ์เหมือนดังที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ นะ เราเองก็ไม่ควรที่จะ ถกเถียงนะฮะแต่ว่าเราควรที่จะมองเห็นว่าพระองค์แน่นอนทรงรักพระองค์แน่นอนทรงพระคุณ แต่ในพระคำเปโตรเนี่ย ท่านเองได้เปิดเผยถึงการพิพากษาทำให้ทุกสิ่งครบถ้วนเลยฮะ พระองค์ทรงประทานพระคุณแก่เราแน่นอนพระองค์ประทานความรักแน่นอนแหละแต่ว่าในด้านหนึ่งพระองค์พิพากษาเรา ทุกวันในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อเราจะบริสุทธิ์ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ นะครับและพระองค์ก็จะทรงทำ เรื่องบางอย่างในการพิพากษาเราด้วย นะครับหลายคนก็อย่างไรก็ตามเขาก็ ยึดแค่ว่าพระองค์เป็นผู้พระคุณและความรักและบริสุทธิ์แต่ว่าเขาไม่ได้ยึดว่า เขาไม่ได้มองเห็นว่าพระองค์ต้องการให้เราบริสุทธิ์แล้วก็ พ้นจากการที่ ทำสิ่งที่ ไม่สอดคล้องตามพระทัยของพระองค์ ก็คือเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างพระองค์ นะครับในด้านหนึ่งพระเจ้าก็ทรงประทานพระคุณ เราก็ดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับความชอบธรรม นะครับของพระองค์ภายใต้การปกครองของพระองค์อยู่แล้วนะครับแต่อีกด้านหนึ่งนะพระองค์ก็ทรงเป็นผู้พิพากษาเราต้องเข้าใจเช่นนี้ นะครับผู้พิพากษาตั้งแต่วันนี้นะแล้วก็เป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายและก็คนชอบธรรมและอธรรม นะครับตามการประพฤติด้วยนะ ทุกสิ่งการพิพากษาสิ่งที่ จะต้อง พิพากษาที่พระองค์ทรงจะพิพากษาคือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับการปกครองของพระองค์นั่นเอง ดังนั้นเองในยุคนี้ผู้เชื่อทั้งหลายอย่างเรานะครับจึงอยู่ภายใต้การพิพากษาในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน นะครับซึ่งพระคัมภีร์ถึง พูดถึงการที่พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาด้วย นะครับ ซึ่งการพิพากษาชนิดที่ดำเนินอยู่บนตัวเราทั้งหลายเนี่ยทุกวันทุกวันเราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยที่เราอยู่บนโลกเนี่ย ก็คือพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นผู้เหมือนผู้ค้างแรมชั่วคราว นะครับถ้อยคำนี้ของผู้เป็นเจ้าในยอห์นเนี่ยบทที่5ข้อ22เนี่ย ชี้เราเห็นว่าการพิพากษาที่นิรันดร์ของพระองค์ซึ่งก็คือการพิพากษาซึ่งมีต่อผู้ที่ไม่เชื่อ นะครับซึ่งในพระที่นั่งใหญ่สีขาวใช่ไหมในวิวรณ์ได้เปิดเผยไว้ แต่ว่าวันนี้ในการพิพากษาในที่นี้ที่พระคำได้พูดวันนี้ก็คือการพิพากษาในด้านที่ ของพระเจ้าในปัจจุบันที่มีต่อเราทั้งหลายซึ่งเป็นถูกเรียกว่าลูกของพระเจ้า นะครับไม่ใช่ต่อคนที่ไม่เชื่อนะแต่ต่อลูกของพระเจ้าก่อน นะครับเพราะว่าคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อกิตติคุณจะได้รับความหนักแน่น เพราะว่าตอนนี้เราทั้งหลายยำเกรงพระองค์พระองค์ทรงฉายส่องมาในใจของเราฉายส่องในชีวิตของเราว่าเราบริสุทธิ์หรือไม่ พระองค์ก็มาจัดการสภาพการให้เราเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางอย่าง ถูกหลอมทุกอย่างให้เหมือนทองคำถูกหลอม นะด้วยไฟ นะให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์จนได้นะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงมีอำนาจนะครับเหมือนกับพระองค์ทรงจัดการในหลายๆเรื่องนะครับเหมือนกับเมืองโสโดมโกโมราไฟตกจากฟ้าเผาเหมือนกับโนอาห์นะที่รอดพ้นจากน้ำท่วมน้ำท่วมโลกนะเวลานั้น นะครับในการพิพากษาของพระเจ้าแต่วันนี้ในครอบครัวของเรานะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราทั้งหลายจะมองเห็นพระคำของพระองค์และยำเกรงพระเจ้า เราร่วมใจอธิษฐานนะครับขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตา ที่เราทั้งหลายจะยืนหยัดมั่นคง ในท่ามกลางผู้เชื่อทั้งหลายได้สำแดง การถวายเกียรติแด่พระเจ้าในการดำเนินชีวิตขอพระองค์ได้ชำระเราโดยพระโลหิตของพระเยซูเจ้าหากมาดแม้มีความบาปผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการรบกวนสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอตอบโต้กับมารซาตาน อย่าง 100% รอบด้านในพระนามพระเยซูเจ้าขอพระองค์ได้โปรดทรงครอบครองเราอวยพรวิสุทธิชนธรรมิกชนทั้งหลายให้มีกำลังดำเนินชีวิตให้สอดคล้องตามน้ำพระทัยของพระองค์พึ่งพาพระองค์เพราะพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์และพระองค์ปรารถนาที่จะกระทำให้เราสำเร็จกลายเป็นบริสุทธิ์อย่างที่พระองค์ทรงปรารถนาเหมือนในพระคัมภีร์1เปโตรบทที่1ข้อ15ถึง17ขอพระองค์ได้โปรดทรงครอบครองเราทั้งหลายวิสุทธิชนธรรมิกชนทั้งหลายให้มีการเสริมสร้างในองค์ผู้เป็นเจ้าจึงอธิษฐานขอการครอบครองและไว้วางใจในพระหัตถ์อันอวยพรอันทรงฤทธิ์ในการปกครองของพระองค์และขอการครอบครองการอารักขากองทัพทูตสวรรค์ของพระองค์ปกป้องพวกเราทั้งหลายและช่วยเราทั้งหลายให้สามารถที่จะเผชิญกับทุกสิ่งได้โดยที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยและพระองค์ทรงสำแดงความรักในแผ่นดินของคนเป็นเวลานี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่าง เพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าใจ ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล